การเดินทางในสังสารวัฏ อันยาวไกลกว่าจะถึงเข้าพระนิพพานนี่ก็ต้อง มีความพร้อมอยู่ ทานศีลภาวนานี่แหละเป็น เสบียง ในการเดินทาง ต่อมาก็เอ๊ะบางทีญาติโยมก็บอก ต้องไปเบิกบุญ ทำพิธีเบิกบุญ เบิกทานบารมี อาตมาก็มานั่งศึกษาดูว่า คำเนี้ยคำว่าเบิกบุญเนี่ย ครูบาอาจารย์ที่ใช้กันเนี่ยหมายความว่าอะไรนะ ทางสายบารมีสายโพธิสัตว์ ที่ยังเดินทางทำบารมีอยู่ เขาจะมีความ เข้าใจมีความรู้ ว่าคนในโลกเนี่ย กับโลกสวรรค์กับโลกมนุษย์เนี่ย มันคู่ขนานกัน มันเกี่ยวเนื่องกันตลอดเวลา ถ้าสวรรค์ เราเบิกบุญไปแล้วสวรรค์เขาอนุญาต ถึงเวลา ก็ได้ เรียกว่าเป็นรูปธรรม อันนี้เรียกว่าสายสร้างบารมี สายสร้างบารมีก็จะเป็นสาย พวกเกจิอาจารย์ เหล่าเทพเทวดา เหล่าพระโพธิสัตว์ สามกลุ่มเนี่ย อีกกลุ่มหนึ่งเป็นสายพ้นทุกข์ สายสายพ้นทุกข์ก็มีสายครูบาอาจารย์สายกรรมฐาน มีหลวงปู่มั่นนะ เป็นต้นแบบในยุค ที่ใกล้ที่สุด แล้วก็สายครูบาอาจารย์สายวิชาการ เป็นคณะสงฆ์สายปกครอง แต่สายกรรมฐานของเราสายอาจารย์ก็คิด ว่าเรื่องต่างๆนี้ เกิดที่บุญบารมีหรือกรรม การกระทำที่เราสะสมไว้ ในธาตุรู้คือใจของ ใจดวงนี้แหละ ถ้าครูบาอาจารย์ มีบุญบารมีมาก แค่คนเห็นก็อยากทำทานแล้ว ทำทานถวายท่าน เห็นหน้าตาเห็นรูปร่างท่าน ได้ยินเสียงก็อยากทำทานแล้ว หรือได้ฟังธรรมก็อยากทำทาน โดยเฉพาะครูบาอาจารย์มีบุญบุญบารมีมาก สะสมมานาน เหล่าเทพเทวดาศรัทธามาก ครูบาอาจารย์อธิษฐานจิตจะสร้างอะไรเหล่าเทพเทวดาก็ สนับสนุน เมื่อเทวดาศรัทธา ในโลกของสวรรค์โลกมนุษย์ก็ไม่ไม่ไม่ยาก เราเห็นครูบาอาจารย์เยอะแยะไปหมดเลย บางทีท่านก็พูดความจริงนะ พระอินทร์มาช่วยสร้างวัด คนที่มีวาสนาบารมี มีความรู้ ด้วยญาณ ก็เข้าใจ เพราะบางอย่างมันต้องรู้ได้ญาณอยู่ ญาณอยากรู้จิตที่ มีความสงบมีความบริสุทธิ์ เพราะในโลกทิพย์นี่ต้องรู้ได้ญาณอย่างเดียว ถ้าโลกมนุษย์ก็รู้ได้โลกด้วยสัญญาด้วยตรรกะด้วยเหตุด้วยผล แต่บางคนก็มีเหตุมีปัจจัยนะมีความเชื่อ ในครูบาอาจารย์ศรัทธาท่าน ท่านก็ไม่รู้จะโกหกไปทำไม งั้นการสร้าง ก็เพื่อประโยชน์แห่ง มวลมนุษย์ทั้งหลาย ถ้าไม่มีการสร้างเลย เราทำบุญสุนทานจะนั่งกันตรงไหนนะ นั่งในพื้นดิน ฝุ่นในป่า คนจำนวนมากๆ ฝนตกมาแดดออกมาลมมาแรง ก็ไม่สะดวก โยมก็เยอะพระภิกษุสงฆ์ก็มาก ก็ยิ่งไม่สะดวกใหญ่ การก่อสร้างเลยเกิดขึ้น วัดวาอารามเลยเกิดขึ้น ก็แล้วแต่วาสนาบารมีของ เจ้าอาวาสด้วยผู้สร้างด้วย ที่สะสมบุญบารมีมา ถ้าสะสมบุญบารมีมามาก จนว่าเทวดาก็ ลงมาช่วยสร้างด้วยก็ถือว่าท่านทำไว้ดีแล้วนะ การประพฤติปฏิบัติ กายวาจาใจของเรานี่แหละ เป็นสิ่งที่พวกเราต้อง <coughs> ทำความเข้าใจให้ได้ เพราะทุกความคิดของใจของเราเนี่ย มันไม่บริสุทธิ์ตลอดเวลาอยู่แล้ว โดยทุกความคิด ความคิดเหมือนความคิดมันก็เป็นอำนาจของกิเลสก็ได้ เรียกว่าพยามาร ในใจทุกคนก็มีพยามารโยม เพราะในใจทุกดวงก็มีพุทธะ เมื่อใจดวงดวงหนึ่ง มีทั้งพยามารและมีทั้งพุทธะเนี่ย การต่อสู้กันทางความคิด มันย่อมเกิดขึ้น ถ้ากายวาจาใจของเราฝึกฝน ทานศีลสมาธิภาวนามา มากพอมากพอ ก็ทำให้ สภาวะเป็นพุทธะของเราก็มีมาก สามารถที่จะควบคุม พยามารในใจของเราได้ พยามารจะมาเสี่ยมมาสอน มาบอกมากล่าวอะไรก็ตาม เราก็มีสภาวะพุทธะคือผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบานเนี่ย พินิจพิจารณา ความเป็นไปได้ ของอารมณ์นั้นๆ ว่าสมควรที่จะเชื่อหรือไม่เชื่อ จะกระทำตามหรือไม่กระทำตาม นี่เรียกว่าบุคคลนั้นเนี่ย มีวาสนาบารมีมากพอ สะสมไว้ในชาติปางก่อน ยิ่งในแต่ละภพแต่ละชาติ ได้ทำทานบารมีมา มากมาย ก็ส่งผลนะ ให้มีความถึงพร้อม ในปัจจัยสี่ ในส่วนของทานบารมี ในส่วนของศีลบารมีก็ถึงพร้อมด้วย สุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์ พร้อมสร้างความดีได้ต่อไป ในส่วนของปัญญา เราก็ได้รับการอบรม บ่มนิสัยจากครูบาอาจารย์ ที่ถูกต้อง มาตลอดทุกภพทุกชาติ จนถึงชาติปัจจุบัน เราจะมีความเข้าใจในเรื่อง พระพุทธศาสนา ที่มีความหลากหลาย มากมายมหาศาล ทั้งถูกทั้งผิด เราก็เข้าใจ ถึงเราปฏิบัติถูกเราก็ไม่ยึด ในสิ่งที่มันถูกต้อง มันยึดเมื่อไหร่สิ่งที่ถูกนั้นก็จะกลายเป็นสิ่งที่ผิดทันที เพราะอะไร เพราะจะมีการโต้แย้งกัน มีการทะเลาะ วิวาทกัน ด้วยวาทะ เอาความถูก ของเราไปข่ม คนอื่นที่ว่าเห็นผิด การกระทำอย่างนี้พระเจ้าก็ไม่ได้สอน ในสภาวะพุทธะ ก็ไม่ได้สอน ถ้าเกิดความยึดมั่นถือมั่นในความถูก ก็กลายเป็นความผิด นั้นความรู้ใดๆเนี่ยอย่างที่พระเจ้าทรงรู้ ท่านก็จะไม่ยึดความรู้นั้นว่า เป็นท่านเรารู้ ถ้าตราบใดว่ายังมี ความรู้เราเราเป็นนู้นเป็นนี้อยู่ ตามนั้นจิตของเราก็ยังไม่ถึงผู้รู้ที่แท้จริง สติปัญญา ที่พวกเราพยายามปรารถนากัน มันจะเกิดขึ้นมาได้จากการสำรวมระวัง ตาหูจมูกลิ้นกายใจ จากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมอารมณ์นี่แหละ เพราะพญามารก็เกิดตรงนี้ พุทธะก็เกิดตรงนี้ เกิดที่เดียวกัน เมื่อเรารู้ต้นกำเนิด ของสิ่งที่เรียกว่ากิเลสมาร รู้ต้นกำเนิดของสภาวะพุทธะ ว่าเกิดที่อายตนะ กระทบกับรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมอารมณ์ สิ่งภายในกระทบภายนอก นั้นเราต้องสร้างธาตุรู้ของเรา สร้างสติ คือการระลึกรู้เนี่ย เราจะระลึกรู้ ในบทกรรมฐานบทใดบทหนึ่งก็ต้องพยายาม ให้มั่นคง เมื่อความมั่นคงของเราเนี่ย มันมั่นคงยิ่งขึ้น มั่นมั่นคงแบบต่อเนื่อง มั่นคงแบบธรรมชาติ เห็นความคิด ทุกความคิดที่ผ่านมา เรามีหน้าที่ดู แล้วก็ปล่อยวาง ปล่อยวางในความรู้สึกเป็นตัวตน แต่บริหารความคิด ด้วยการกระทำที่ถูกต้อง ที่กายวาจาใจของเรา กิจนี้ควรทำอย่างนี้ กิจนี้ควรทำอย่างนั้น การตื่นขึ้นมาของเราแต่ละวัน ก็เป็นการตื่นที่เบิกบาน เบิกบานใจ หลับไปด้วยความเบิกบานใจ เพราะตลอดวันเราก็สร้างแต่ความดี มีสติ สัมปชัญญะ รักษากายวาจาใจของเรา การพูดการคิดการนึกการปรุงการแต่ง ก็รู้แล้วอยู่ในกรอบของ วิชาความรู้ ถึงจะมีอวิชชา เกิดขึ้นบ้าง เราก็รู้ทัน แล้วก็ไม่ทำตามตัด ตัดด้วยกระแสของธรรม กระแสของความรู้ รู้ยิ่งของเรา ตลอดทั้งวันเราก็เบิกบาน ถึงจะหลับไปก็เบิกบานตื่นขึ้นมาก็เบิกบาน มีความรู้สึกว่าวันต่อวัน เต็มไปด้วยการพัฒนากายวาจาใจของเรา ไม่มีเบื่อไม่มีหน่าย ไม่มีเซ็ง เห็นคุณเห็นประโยชน์ ของกายวาจาใจของเรา ที่ประพฤติปฏิบัติดีแล้ว การเดินทาง ของใจของเรา ที่มีสติ สัมปชัญญะเป็นตัวนำเนี่ย เป็นทางที่ถูกต้อง เพราะเมื่ออารมณ์อะไรอะไรเกิดขึ้นมา มันก็จะสร้างความพอใจและความไม่พอใจ แล้วก็บริหาร ทั้งความพอใจและไม่พอใจเนี่ย ให้มันคงที่ ให้มันเป็นผู้ตรงคงที่ แล้วก็ถอน ถอนความรู้สึกว่าเป็นตัวเป็นตนของเราเนี่ย และความพอใจนี่ก็ไม่เที่ยง ความไม่พอใจก็ไม่เที่ยงมีสภาวะเท่ากัน เมื่อเห็นสองสองอย่างมีสภาวะเท่ากันเนี่ย จิตเราก็ถอยหลัง ไม่เข้าไป เข้าไปยึดถือแล้ว ในความสุขจากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมอารมณ์ หรือในความทุกข์จากรูปเสียง สัมผัสธรรมอารมณ์ต่างๆ ที่พระเจ้าทรงสอนว่าอันนี้เป็นมายา เป็นโลกเห็นมายา มายาธรรม คือไม่มีตัวไม่มีตน แต่เราไปยึดว่ามีมีตัวมีตนก็เป็นมายาทันที นั้นการฝึกฝน การปฏิบัติก็ไม่ได้อยู่ที่อื่นเลย มาอยู่ที่ภูเขา ต้นไม้ วัดวาอาราม ครูบาอาจารย์ อันนั้นเป็นส่วนประกอบ ที่สำคัญรองลงมา แต่ที่สำคัญที่สุดคือใจของเรา ที่จะบริหารความคิดของเราเนี่ย ให้มันบริสุทธิ์ที่สุด จงทำใจนี้ให้ใส เหมือนกระจกเงา เมื่ออะไรผ่านเข้ามาเราก็จะเห็น แค่มีหน้าที่รู้เห็นตามความเป็นจริง ในสิ่งที่ผ่านเข้ามาเท่านั้น ไม่มีหน้าที่ไปจะบังคับบัญชา สิ่งที่ผ่านเข้ามานั้นให้ ได้สมใจปรารถนาของเรา เท่านี้พุทธะก็เกิดขึ้น พญามารกลัวที่สุดคือพุทธะ พอที่สูงที่สุด ที่ทุกคนอยากได้ก็คือ มีจิตใจที่อยู่เหนือพญามาร เหนือกิเลสทั้งหลาย มีจิตใจที่ พญามารไม่สามารถครอบงำได้ เพราะรู้ว่าสิ่งเหล่านี้ถ้าเรามีในใจของเราแล้ว ใจของเราก็จะเป็นบรมสุขแน่นอน เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้